ที วี สองพันยี่สิบสี่ Up and Above นะครับ
ได้แจ้งไปนะคะคำว่า part one ไม่ได้แปลว่าเหล่านี้จะเกิดขึ้นครึ่งปีแรกนะคะ
ครับ
นี่คือซีรีส์ที่เราถือว่าตอนนี้ความพร้อม เรียกว่าพร้อมที่จะมาให้ทุกคนได้ทำความรู้จักแล้วก็รอติดตามกันแล้ว
เริ่มทำงาน
รอติดตามสำหรับ part สองนะคะ ว่าจะมีคอนเทนต์อะไรน่าสนใจจาก GMMTV อีกค่ะ
ถูกต้องนะฮะยังไงก็ฝากติดตามได้นะครับทุกช่องทางโซเชียลมีเดียเลยนะครับของ GMMTV นั่นเองนะครับอ่ะตอนนี้เดี๋ยวเรามาถ่ายภาพนะครับรวมนักแสดงทุกท่านแล้วก็พี่ถามเราด้วยนะครับมา โอเคนะครับ มองกล้องไหนดีครับ โอเคครับมา
อัปเดตกันนิดนึงนะคะ
โอเคขอรบกวนแถวหน้าย่อลงนิดนึงครับแถวหน้าย่อลงนิดนึงครับมา
ค่ะ ช่วยซ้อนไหล่ซ้อนไหล่กันนิด
เห็นสุดเลยเห็นสุดเลยนะครับมา ได้ไหมฮะ
โอ้ยเอเจม
โอเคทุกคนมองกล้องนะครับมา โอเค เย้ หนึ่งสองสามเย้ เย้ โอเคนะฮะพี่พี่สื่อมวลชนนะครับ
ค่ะ เป็นกล้องกลางนะคะตรงกลางนะคะคุณพี่ผู้ชายที่ยกมืออยู่ ช่วงสุดท้ายนี้นะคะ ทั้งหมอแบบแล้วก็เลโอนะคะขอเป็นตัวแทนของ GMMTV นะคะขอขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับพี่ๆแขกผู้มีเกียรติในวันนี้นะคะไม่ว่าจะเป็น
เมื่อย
partner ที่น่ารักแล้วก็ใจดีกับเราเสมอมาพี่ๆสื่อมวลชนนะคะรวมไปถึงแฟนๆนะคะซึ่งรับชมอยู่ใน ยูเนียนฮอลล์ศูนย์การค้ายูเนียนฮอลล์แห่งนี้แล้วก็รับชมผ่านทาง live streaming ตอนนี้ด้วยค่ะ
ถูกต้องแล้วนะครับและนี่ครับคือทั้งหมดครับของ GMMTV สองพันยี่สิบสี่ นะครับ Up and Above ใน Part หนึ่งนะครับขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านบนเวทีอีกครั้งหนึ่งนะครั
ค่ะ
บนะครับอ่าโอเคทุกท่านครับ โอเค
อ๋อมีกล้องนี้ด้วย
เดี๋ยวถ่าย โอเคขอย่ออีกหน่อยครับเห็นทีมงานแจ้งมาย่ออีกหน่อยนะครับข้างหลังมองไม่เห็นนะครับมา รบกวนด้วยนะครับ <laughs> อ่าบางคนย่อจริงจังมากนะครับ <laughs> โอเค
ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะแล้วก็วันนี้ปอแบบเลโอขอเป็นตัวแทนทุกคนนะคะขอบพระคุณทุกคนสำหรับการติดตามหวังว่าเราจะมีการต้อนรับที่อบอุ่นแบบ บนี้ต่อไปในปี สองพันยี่สิบสี่ และปีต่อๆไปด้วย วันนี้นะคะ เราสองคนขอลาไปก่อนแล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะ
เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพวันนี้หากผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ตอนนี้ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ โอเคสามเรื่องสุดท้ายเมื่อสักครู่นะครับอย่าเพิ่งกลับบ้านเดี๋ยวมีสัมภาษณ์สื่อบนเวทีนะครับอยู่บนเวทีต่อได้เลยนั่นคือเรื่องอะไรบ้างครับ นั่นก็คือเรื่อง High School Frenemy นะครับเรื่อง My Love Mix Up นะเขียนรักด้วยยางลบนะเจมโฟร์นะครับแล้วก็ Enigma สองด้วยนะครับ เอ่อวินกับเต้ยนะครับเดี๋ยวมีสัมภาษณ์กับพี่ๆสื่อมวลชนบนเวทีด้วยนะครับรบกวนนะทั้งสามเรื่องนะครับอยู่ก่อนนะครับ